สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่บ่าว ชาแนล นะฮะ วันนี้ผมจะพามาเยี่ยมชมวัดเก่าวัดแก่แห่งหนึ่งนะฮะ ในอำเภอสองจังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นปูชนียสถานสำคัญของจังหวัดแพร่ หรือชาวอำเภอสองนะฮะ นี่นะฮะ พอมาถึงด้านหน้าก็จะมีพระเจ้าองค์หลวงนะฮะ ซึ่งเป็นองค์ใหญ่มากนะ ขนาดหน้าตักเนี่ยเก้าวาสามศอกนะ ความสูงเนี่ยสิบห้าเมตร ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดแพร่นะฮะ มาถึงก็กราบไหว้พระเจ้าองค์หลวงก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะเข้าไปด้านในนะฮะนี่นะฮะ ก็จะมาเจอกับโบสถ์ซึ่งสวยงามมากนะ เดี๋ยวจะเดินชมโบสถ์รอบๆนะฮะ ก่อนจะเวียนไปด้านหลังเดี๋ยวมาไหว้พระศิวลีกันก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินจากด้านข้างของโบสถ์นะฮะ เพื่อจะไปที่พระธาตุนะฮะ ว่ากันว่าสมัยก่อน วัดแห่งนี้ถูกทิ้งร้างไว้มานานแล้วนะฮะ ซึ่งเป็นเหมือนกับซากปรักหักพังนะฮะ จนกระทั่งมาถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะฮะ ทางเจ้าอาวาสก็ได้บูรณะขึ้นมาใหม่ ซึ่งตอนที่บูรณะก็จะได้พบกับขุดพบวัตถุโบราณเยอะมากนะฮะ พวกเครื่องประดับแก้วแหวนเงินทอง พวกดาบเงินดาบทอง ถ้วยชามอะไรประมาณนี้นะฮะมีพระพุทธรูป มีหม้อไหของโบราณนะ ซึ่งพอเอาไปตรวจสอบแล้วนี่สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากยุคสุโขทัยนะฮะ นี่นะฮะประตูทางเข้าไปพระธาตุนะฮะ ซึ่งเป็นพระธาตุเก่าแก่นะฮะ เดี๋ยวมาดูซุ้มประตูกันก่อนนะสวยงามมากนะ มีบัวหลายชั้นมาก นี่นะฮะเดินเข้าไป เป็นวัดที่เงียบสงบมากนะ เหมาะกับการมาปฏิบัติธรรม ซึ่งรอบๆรอบๆพระธาตุนี่ก็ยัง บูรณะสิ่งก่อสร้างต่างๆอยู่นะฮะ ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ เนี่ยตอนนี้เราเข้ามาในส่วนของบริเวณพระธาตุนะฮะ ก็จะมาเจอพระพุทธรูป เดี๋ยวเราไหว้พระพุทธรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวจะอ้อมไป ดูพระธาตุนะฮะ นี่ครับ เป็นพระธาตุที่เก่าแก่ ซึ่งจากการตรวจสอบนี่ ระบุว่าสร้างเมื่อ สมัยเชียงแสนนะนะฮะ ด้วยรูปทรงและฝีมือการสร้าง สวยงามมากฮะ แต่ช่วงนี้จะไม่ค่อยสะดวกในในบริเวณด้านข้างนะฮะ เพราะจะมีสิ่งก่อสร้างอยู่นะฮะ พอดีช่วงผมมาเนี่ยมันใกล้เวลาเขาปิดพอดี เดี๋ยวว่ามีโอกาสหน้าผมจะมาเก็บภาพให้เยอะกว่านี้นะฮะ จริงๆมันมีหลายอย่างนะที่ผมไม่ได้เก็บภาพวันนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกก่อนแล้วกัน เพราะว่าเขาจะมาปิดประตูนะฮะ ผมมาช้าวันนี้ นี่นะ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ข้างหลังโบสถ์นะ แล้วเดี๋ยวจะเดินออกทางฝั่งนี้นะ ซึ่งจากมุมตรงนี้ เราจะเห็นพระพุทธรูปจากด้านหลัง ซึ่งสวยงามมากนะฮะ นี่นะฮะ สวยงามมากๆ นะฮะ และนี่ก็เดินกลับออกทางนี้เลยแล้วกันนะฮะ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะฮะ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตาม ผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ